ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ID เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายและเราก็ยังอยู่กับ Hope Summer นี่แหละ เรียกได้ว่า Hope Summer เนี่ยเป็นการ์ดใหม่ที่มาแรงมากๆนะ ไปได้หลายที่สุดๆ ซึ่ง Hope Summer วันเนี้ยผมมากับ Sera Control นั่นเอง เป็น combination ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า Sera เนี่ยลดค่าร่ายทำให้เล่นการ์ดเยอะ Hope Summer ก็ ramp ขึ้นไปทำให้เล่นการ์ดเยอะขึ้นไปอีก แล้วเราเป็น Sera Control เราก็อาจจะอยากเปิดหลังมาแล้ว เราอาจจะไม่ push power สูงมาก เพื่อเราเล่นการ์ดแก้เกม ต่ออีกฝ่ายได้นั่นเอง มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ Kitty Pryde ครับ ใส่มาเพื่อให้เล่นการ์ดได้ทุก turn นะ Kitty Pryde จะ combo ได้ดีกับแองเจล่าแล้วก็ Hope Summer มากๆ เพราะว่าเราเล่นการ์ด drop หนึ่งเนี่ยเป็น Kitty Pryde ได้ทุก turn เลยนั่นเองจะ ramp จะปั๊มพลังได้แบบเบิ่มๆเลย ต่อมาที่แองเจล่านะแองเจล่าใส่มาเพราะว่าเรามี Kitty Pryde อยู่แล้วเล่นกับ Hope Summer ได้ถ้า turn 2แองเจล่า turn 3 Hope Summer เนี่ย Kitty Pryde เราจะใช้คุ้มมากๆครับและแองเจล่าเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นแบบง่ายดายเลยทีเดียว ต่อมาเป็น Shadow King ครับผมใส่มาแก้ deck ที่ buff พลังเยอะๆนะ อย่างเช่นพวก Silver Surfer หรือชูรี่เป็นต้นครับ Zabu ครับใส่มาลด cost การ์ดลด cost การ์ด cost 4ใช่ใช่ใช่ซึ่งการ์ด cost 4เนี่ยที่เราใส่มา deck นี้เนี่ยมีทั้งชางชีมิส Marvel และ Enchantress และซึ่งชางชีกับ Enchantress ก็เป็นการ์ด control ที่ต้องมีอยู่แล้ว Zabu เลยเก่งมากๆใน deck นี้นั่นเอง ต่อมาก็เป็น Killmonger ครับใส่มาเพื่อว่าแก้ deck ซู deck drop หนึ่งทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นซูธานอสซู ongoing blah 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 ครับ Killmonger รับจบทุกอย่าง แม้แต่เดดพูลเนี่ยถ้าเราเปิดหลัง Killmonger ก็เก่งสุดๆไปเลย ต่อมาก็เป็น 3M ครับผมใส่มาแก้พวก deck ที่ลด cost อย่างโลกิ Sera พิกซี่อะไรแบบเนี้ย 3M ก็เก่งมากๆ แม้แต่ deck ทำลายที่ใส่เดทเนี่ยก็เจอ 3M ไปก็สะพรึงเป็นการ์ดที่เก่งมากในช่วงนี้ครับผม ต่อมาก็เป็นการ์ดใหม่อย่าง Hope Summer นะใส่มาเพื่อ ramp ครับเล่นคู่กับแองเจล่ากับ Kitty Pryde ได้ดีมากๆใน list นี้นั่นเอง ต่อมาเป็นชางชีครับใส่มาแก้การ์ดตัวใหญ่ทั้งหลายเลยใน meta นี้ไม่ว่าจะเป็น deck ล็อกจอใช่ไหมมีไฮอีโวมี deck ทำลายมีพี่บ๊อบอีกในธานอสเด็กชางชียังไงก็เป็น tech การ์ดที่เก่งตลอดกาลอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นมิส Marvel ครับใส่มาเติมพลังที่เราขาดในทางซ้ายทางขวาส่วนมากจะเล่นมิส Marvel ตรงกลางอยู่แล้วนั่นเอง ต่อมาเป็น Enchantress Enchantress ใส่มาแก้การ์ดต่อเนื่องทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด buff อย่างคาซาบู Marvel หรือการ์ดตัวใหญ่อย่างดาร์คฮอคโรแนนไดโนหรือแม้แต่จะเป็นการ์ด ongoing ใน deck discard อย่างมอร์เบียสหรือว่าจะเป็นเฮล่าไทบูนอลเนี่ย Enchantress ก็รับจบครับผม ต่อมาก็เป็น Sera ผมใส่มาเพื่อให้เราแก้เกมได้อย่างอยู่หมัด เพราะว่าเราจะเล่นการ์ดแก้เกมได้หลายใบใน turn สุดท้ายนั่นเอง และใบสุดท้ายครับผมเป็น Legion นะ เป็น key card สำคัญเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเรื่อง location เนี่ยสำคัญมากๆในเกม Marvel Snap ยิ่งอีกฝ่ายเล่นเป็น Magik หรือว่าชะล่าใจในการที่เขามี Limbo เนี่ยโดน Legion ไปจาก 7 turn เหลือ 6 turn เขาก็จะแพ้ไปอย่างง่ายดายเลยนั่นเองครับผม และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปลุย gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้เลยครับผม เปิด location แรกเป็น White Hot Room นะ เราถมพื้นที่ได้อยู่แล้วปะเรามี Kitty Pryde ขอแค่ drop 2ขึ้นมาสักใบครับ Black Vortex โอ้ my god deck เราไม่ชอบ Black Vortex เท่าไหร่ เพราะว่าทุกใบเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วไง ไม่ได้แบบเปิดตัวแล้วคุ้มๆ The Raft อีกโอ้โห HopeSummers ก่อนนะอันนี้ เพื่อ ramp เขาเป็น HopeSummers เหมือนกัน โอเค เราต้อง 3M ป่ะ แล้วก็ Kitty Pryde หรือว่า Zabu ดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่อยากใช้ Energy ซ้ำ ยากจัง Zabu แล้วกันครับ โหเขาชนะ White Hot Room ไปแล้ว แต่เขาเล่นเป็น Killmonger มาเลยนะ แล้วก็ Spider-Ham ครับทุบไปที่ 3M โอเค งั้นเราลง 3M ที่ Black Vortex เลย Energy ล้นครับ อีกฝ่ายนี่ล้นกว่า เพราะชนะที่ White Hot Room ไปด้วย เราก็เป็น play นี้ปะแต่เราแพ้ที่ White Hot Room แล้วอะเราไม่จำเป็น จะต้องเล่นที่ White Hot Room แล้วนะ เขาเล่น The Raft ต่อ โอ้โห ใครจะไปเล่นที่ White Hot Room ต่อแล้ว Shadow King ครับโดนลากลงมา แต่เขาไม่มีการ์ด buff พลังอยู่แล้ว เรายังไม่เจ็บเท่าไหร่ เสีย Shadow King ไป ปัญหาเดียวคือ Energy เขาเยอะมาก เราหมูเนาะ แล้วก็ Miss Marvel ทางซ้ายเรามี drop 3กับ drop 2น่าจะต้องเล่นเป็น Kitty Pryde แหละ ไปเสร็จแล้วทางซ้ายเราจะมี 11 ทางขวาเรามี9บวก5เป็น 14 ยากอยู่นะ เพราะว่า Energy เขาล้นมาก ชนะไวท์ฮอลลูมมี HopeSummers แต่ Black Vortex ต้องแบกเรา ไปดูกันครับ เป็นไอออนแลดครับก๊อปได้เป็นซิล แล้ววิชั่นครับที่ Black Vortex เปลี่ยนเป็นบ๊อบ12 power เราได้เป็นหมูลงไปเปลี่ยนเป็นอะไรออด ไม่ได้ช่วยอะไรเลยดิ แล้วซิลโดดกลางว่างี้ แล้วเรายังไง ชนะเฉยครับผมแบบนี้ GG ครับผม
ชัยชนะ
ตัดกันมาที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกเป็น White Hot Room นะ เราผ่านอยู่แล้ว อันนี้ turn 2 Zabu บังคับ Zabu ซ้ายเลย ตรงกลางเป็นอาคารแบ็กสเตอร์ซะด้วย โห อย่างนี้เล่นแองเจล่าดีกว่า แล้ว3เป็นมอร์เบียส เอา turn 4ถ้าเราได้คิดที่ไพรจะดีมาก จะได้ชนะที่ White Hot Room เลยนะ เขาเปิดเป็นราวอนน่าครับ โอเค หวังว่าเขายังไม่ได้มิสเตอร์เนกาทีฟใช่ไหม เราจะได้ลง 3M ไปแก้เกมก่อน แล้วเป็นจูบิลีอะที่เล่นมา ออกมาเป็นอ้าว Professor X ครับ โอเคเราใช้ White Hot Room แล้ว สบายใจได้ เขาราวอนน่าไม่ติดแล้ว เพราะว่าเรามี 3M ยืน ผมมิส Marvel เพื่อเล่นให้เต็ม curve นะครับ 4 Energy เขาเล่นเป็น Zabu ที่ไม่ติดแล้ว เรามี 3M แล้วก็บาสครับ buff มือไป โอเค ทางขวาเป็น Negative Zone อ่ะดิ เล่น Zabu ไปไม่มีผลนะ แต่เขาโดนเราไง
ชัยชนะ
GG ครับ มาดูกันที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกออกมาเป็น หุบเขาเดอะแฮน เราผ่านอยู่แล้ว เราไม่มีคิดที่ไพร turn 1 Great Portal ครับ ได้การ์ด10 power เราได้เป็นแมกนีโต เรามีเอนเจล่ากับ Zabu ที่เล่นได้ Zabu ไม่ดีเพราะว่า drop 4เรามีแค่เอนชานเทส แองเจล่าดีกว่า ทางขวาเป็นคลินทาโหแล้วมือเราแย่มาก ตอบ3ไม่มาเลยสักใบ คงต้องเป็น Zabu ด้วยแหละ ลงตรงกลางไปก่อนแล้วกันครับ เขาเป็นนิโกะมิโนรุครับ มุฟขวาเป็นคาเนตครับ ที่ทำลายนิโกะได้เลดพูไป โอเค โอ้โห คิตตี้ไพรซ้ายปะ Shadow King เลยไหม Shadow King เลยได้นะ เพื่อเล่นให้เต็ม curve มา turn 5เราเล่น Legion อยู่แล้ว ยกเว้นซะว่าเรา top deck Sera นี่ต้องคลิป play นิดนึง เขาเป็นเวนอมปะนะอ้าวสบายเราเลยงี้ เรียกว่าเข้าทางครับ แล้วเขาเสีย X23 ไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็น Symbiote แล้ว Shadow King ลูดปืด นี่เวนอมหาย โอเคเป็น HopeSummers เราเล่นเป็น Legion ตามแผนเดิม เขาจะได้ไม่ได้การชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายไปที่ภูเขา The Hand นะฮะ เขาเล่น play Venom เพราะว่ามี The Hand นี่แหละผมว่า โดน Legion ไป Destroyer นี่ไง เรียบร้อย Destroyer จาก Gate Portal ด้วยนะ โดนชางชีซะ เหลือ3 Energy เล่น Enchanted ซ้ายได้ นี่แหละ GG ครับเกมนี้ เรียกว่าเป็นของเราอย่างสมบูรณ์ เตะเข้าให้
Enchantress.
ทางขวาเป็นเดทครับ ทางซ้ายเป็นวูล์ฟเวอรีนกับเดดพูลเท่านั้นครับ ไม่ไหวกับเรา GG ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับ เปิด location แรกเป็นวอชิงตันดีซีนะ การ์ดไม่มีความสามารถบวก3 power ซึ่งเราไม่มีอยู่แล้ว อาจจะมีถ้าเรา Enchanted ใบ Zabu ใบมอร์เบียตัวเอง ตรงกลางแอตแลนติสครับ อย่างแองเจล่า อย่างแองเจล่าขวา แต่ว่าเสี่ยงไหม หรือ Zabu ไปก่อน Zabu ก่อนแล้วกัน เขาก็เป็น Zabu เหมือนกัน สเปซโทนโอเค รู้สึกรอดตายที่เราไม่แองเจล่าขวาครับ ไป แองเจล่ากลางกับคิตตี้ไพรไปก่อน ปัญหาคือตอนนี้ การ์ดที่เล่นต่อเราไม่มีเลย มีคิวมงเกอร์ใบเดียวที่ลงไป tempo ได้ เขาเล่นเป็นอะไรเอ่ย เป็นว่องนะ โห top deck Enchanted มา ก็แย่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ฮะ ramp ก่อนแล้วกัน กลัว combo เขาจะแรงอะสิ แต่ถ้าเขาเป็น combo buff พลังเราก็มี Shadow King อยู่นะ แต่ถ้า Enchanted มาเลยมันจะดีกว่านี้ไง ไม่เป็นไร ประเด็นคือทางขวาเป็นสเปซโทน ถ้าเขาเป็นเด็กที่เล่นหลายตัวนี่ก็สบายเราหน่อย แต่เล่นใบเดียวนี่แปลกๆ เป็นลาวาน่านะ แล้ว 3M ก็ไม่มาไงเกมนี้ การ์ดเคาน์เตอร์เราไม่มาสักใบนะ ทั้ง 3M ทั้ง Enchantress ที่ต้องการนะ ชีวิตคนเราอะไรจะเศร้าขนาดนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ รอรับชะตากรรมปะ ว่าเขาจะลำถึงไหน เรามีชางคีกับชาโดว์คิงวัดใจได้อยู่ เป็นแบ็คแพนเทอร์นะ
วากันดาจงเจริญ
อย่างนี้เราชางคีได้ไหมอ่ะ เราเปิดทีหลังหรือเปล่า อาจจะไม่ได้นะ อือฮึ เราเปิดทีหลังครับ โอเค ผมต้องชางคีกับชาโดว์คิงวัดใจปะ ชางคีขวาอยู่แล้วนะ ถ้าจะวัดใจอ่ะ แล้วก็ชาโดว์คิงซ้ายครับ แล้วก็เหลือ4 Energy ก็ลงเป็น 3M กับ Kitty Pryde เนาะ ก็เล่นไปเลย
คู่ต่อสู้สนับ
เขามั่นใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมว่าผมวัดใจได้อ่ะ แล้วผมก็จะไปดูด้วย เกมนี้เรามือแย่มากอะ จริง การ์ดเคาน์เตอร์เขามาแค่นี้ ป่ะ อยากวัดใจก็ตามไปดูครับ
ฉันคือไอออนแมน
เป็นไอออนแมนกับมิสทีครับ
ฉันคือ
เป็นเท่าไหร่
ไอออนแมน
10 power เท่านั้น อย่างนี้เราไหวปะ ไหวไหม คิตตี้ไพรลงไปบึ๊บ ไหวอยู่ดีครับ โอ้โห GG ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกครับ เป็น The Big House คิดว่าดีกับเรามากกว่านะ เพราะว่าเรามีแค่ Sera ใบเดียว ที่โดน The Big House แต่ปัญหาคือตรงกลางเป็นลูกบาร์ เราเล่นมิส Marvel กลางไม่ได้ครับ เขาได้ลาวาน่า turn 2 แต่ว่าแจม เราโมเบสไปก่อน โมเบสต้องโมเบสแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาใช้ประโยชน์จากลาวาน่าเยอะเกิน โอเคเลย เขาไม่เล่น จัดว่าสวย เราควรจะมิส Marvel กลาง แต่ไม่ได้ ซูเปอร์สกาวครับ อย่างนี้เราต้อง Sera ไหม
พร้อมออกปฏิบัติการ
Sera ไปก็เท่านั้นนะผมว่า เป็น Enchantress คู่กับ Kitty Pryde น่าจะดีกว่า
Enchantress.
แล้ว turn หน้าเรา Legion ได้ Iron Man ครับ
ฉันคือ Iron Man
โอ้โหเรารีบ Iron Man เอ้ยรีบ Enchantress เกินไปหรือเปล่า ผมน่าจะเฮ้ย
คู่ต่อสู้สนับ
Snap เลยงั้นเหรอ อย่าลืมว่าผมเปิดก่อนนะครับ ผมสามารถคิดที่ไพ่แล้วก็ Legion ที่ลูกบาร์ได้ไง ผมไม่กลัวด้วย ผม snap สวน
Snap
ผมว่าผมไหวชิว เจอ Legion ลูกบาร์ ผมออเดอร์ถูกใช่ไหมเมื่อกี้ คิดที่ไพ่ก่อนเนาะ แล้วก็ Legion ไปเต็มๆ เขาเป็นอะไรเอ่ย
นี่คือคำพิพากษาของข้า
Living Tribunal ก็กลับขึ้นมือไปครับ เรียบร้อย ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ